Go, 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 go.
เรามาดูน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักวันนี้นะครับอยู่ที่ 98.7 นะครับยังสูงอยู่เลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ต้องรีบไปรับสมัครนักศึกษาก่อนนะครับไปก่อนนะครับ
วันนี้นะครับก็ออกมาทำงานนะ ก็มารับสมัครนักศึกษานะครับ ทีนี้ตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับ ปิดเทอม ก็ วันนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเรื่องการทานข้าวจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ ผมดูแล้วว่าผมจะไม่ทานข้าวเที่ยงนะครับ แต่ดูก่อนว่าจะทานไหมวันนี้ เดี๋ยวมาดู ต้องบอกว่าหิวไหม ก็มีความรู้สึกหิวนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ห่างหายการทำ IF มาสักระยะแล้วเนาะ นะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังเร่งทำคลิปให้เพื่อนๆอยู่นะกำลังพยายามทำให้เป็นตอนล่าสุดมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็มีเดินทางไปพัทยาไปเที่ยวต่อ นะครับ พาลูกไปเที่ยวช่วงซัมเมอร์นะ ครับแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ผมขับรถก่อนอันตรายนะครับ ขับรถแล้วก็อัดวิดีโอไปด้วย ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันว่าวันนี้จะทานอะไรไหม ครับผม นี่ครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ก็จะมีน้ำพริกอ่องนะครับนี่แล้วก็ผัดกะหล่ำนะ ตอนแรกก็กะว่าจะไม่กินนะครับ แต่ว่ามีอาการหิวนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมากินข้าวกลางวันกันนะครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงพยาบาลสินแพทย์นะครับ พาลูกมาตรวจก็หวังว่า วันนี้นะครับค่าใช้จ่ายจะไม่สูงนะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวอีก นะครับ ก็มีอาการ เสลดนะครับเสลดน้ำมูกนั่นเองเขียว นะครับ ก็มีเสลดนั่นเองนะฮะ ก็เลยมาหาหมอดีกว่านะครับ เป็นมาประมาณ 4-5 วันแล้ว มาดูเดี๋ยวอาการจะหนักนะครับ ก็เลยรีบพามาดีกว่าเดี๋ยวจะหนักกว่าเดิมนะฮะค่าใช้จ่ายก็จะหนักกว่าเดิมด้วยเช่นกัน อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้พูดถึงเรื่องการกินนิดนึงนะครับ ตอนกลางวันก็มีกิน อะไรนะ น้ำพริกอ่องนะครับน้ำพริกอ่องสไตล์ทำเองที่บ้านนะครับแล้วก็กินกับผักกระหล่ำปลี นะครับมีกระหล่ำปลีผัดน้ำปลาตรงนี้แต่มันค่อนข้างที่จะมันน้อยนะทำเองนะครับทำเองแล้วก็มีปลาทอดนะครับแต่ว่า มีของทอดมีน้ำมันอยู่บ้างนะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมกินแค่มื้อเดียว แล้วมีผมหยิบลูกอมกินประมาณสัก3เม็ดนะครับเม็ดละ ตีไปเลยว่า15แคลอรี่45เนาะ45นะครับแล้วก็มีมะม่วงกวนประมาณ 4-5 ชิ้นประมาณสัก200ก็วันนี้ตีว่ากินไม่ถึง 1,500 นะครับวันนี้จะลดแคลอรี่กินแค่นี้นะครับ จะไม่กินอะไรแล้วนะวันนี้นะจบนะครับจะเริ่มมาเอาจริงจังกับการลดน้ำหนักแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวพัทยาอีกนะครับก็ เอาเท่าที่เราไหวแล้วกันนะครับในช่วงเวลาไปเที่ยวนะครับถ้าจะให้มาฟิกมากๆในเรื่องของการไปเที่ยวเวลาไปเที่ยวแล้วต้องฟิกมากๆเนี่ยก็ อาจจะไม่สนุกนะครับไปเที่ยวกับครอบครัวเนาะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าก็จะไม่เน้นกินของหวานเยอะแล้วกันนะครับกินอาหารหลักๆแล้วกันแล้วก็พรุ่งนี้ไปเที่ยวนะครับจองโรงแรมมาแล้วนะครับที่พัทยา2วันนะครับแล้วเดี๋ยวมีไปสระแก้วอีกนะครับ แต่ดูแล้วไปสระแก้วช่วงวันที่13 14 15ก็จะอาจจะไม่ได้กินอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับกินธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้กินอะไรที่แบบจะทำให้อ้วน นะครับช่วงนี้ก็จะคุมน้ำหนักแล้วก็กลับมาลดน้ำหนักเต็ม ให้เต็มที่อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันตอนออกกำลังกายเย็นนี้แล้วกันนะครับแต่วันนี้ออกไม่หนักนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้าครับ
นะครับตอนนี้ก็อยู่บ้านมาเรียบร้อยแล้วครับไปวิ่งมาทั้งหมด5รอบนะครับแล้วก็เดินทั้งหมด2รอบนะครับวันนี้นะครับก็มีไปกับพี่ทำงานนะครับไปวิ่งด้วยกันนะครับก็ ต้องรีบนะครับวันนี้ทำเวลานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบกลับมาตอนนี้มากลับแล้วก็รีบตัดวิดีโอทิ้งไว้นะครับเพราะว่าอีก2วันนะครับผมไปในส่วนของพัทยานะครับก็คงไม่ได้ตัดวิดีโอเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดวิดีโอเสร็จแล้วรีบนอนนะครับพรุ่งนี้จะได้เดินทางขับรถได้ไม่ง่วงนะครับเพราะว่าจะพาลูกเที่ยวนะครับแวะเที่ยวตามทางไปเรื่อยก่อนถึงพัทยานะครับ ผมไปพักที่วิรันดานะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปวิดีโอสวยๆมาฝากเนาะเพื่อนๆ นะครับทะเลนะครับทะเล เป็นโรงแรมติดทะเลนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปตัดต่อวิดีโอก่อนนะครับไปแล้วครับ
We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna